สบายดียามแลงทุกคน มาเบิ่งงัวพิงไผ่ ผู้ เว้าโลด
มักซิดานั่น
เออมักซิดาก็มีบ่ เพิ่นเอางัวเข้าคอกตะเวียงตะเวนหุ่นอยู่ไร่อยู่นา มาลิ้นนาล่ะสาวทุกคน <coughs> มาเป่าแล้วก็มาเวหาเพิ่นเลย มาเวลิ้นนำเพิ่นเลย ไปไปเบิ่งมักซิดาอยู่ไสมักซิดา
นี่
อื้อหือ นี่ได้มักซิดาทุกคนนาตาลีก็มักเลย หวานนะของเรานะ นี่นะ อยู่ไร่อยู่นาทุกคน โอ้ยมันบ่ถึงดอก ได้มักได้มักซิดาทุกคน เพิ่นนอนเย็นผู้เจ้าเพิ่นผู้ <laughs> คักๆนอนเลี้ยง งัวเลี้ยงควายอยู่ไร่อยู่นาทุกคน อ๋อทุกคน มาเป่านำเพิ่น อันผู้เป่าเพิ่นยังสูบยาอยู่ ไปสูบยากินก่อน ผู้ โอ้ยของไม้ มาหม่องเก่าทุกคน งัวก็นอนแล้วค่ำแล้วหกโมงแล้วทุกคนโอ้ยนาตาลีละลงหน้าลงหลังมานี่นะ คลิปก็ลงหน้าลงหลังทุกคนใช้อะไรมาแต่เว้านำคน บรรยากาศทุกคนโอ้ยมื้อนี้ก็วันศีลนาตาลีก็ลงในมื้อนี้นะ ผู้ เสียงเขียดฮ้องทุกคน ฟังเสียงเขียดฮ้องไปนำ บรรยากาศคักขนาด อืมแต่คือเสียงคนหัวทุกทุกคน ผู้ นา ปันกันทุกคนนี่นะ พี่น้องเดียวกันปันกันลองลองนี่ก็ ของผู้นี้ ลองนั่นก็ของผู้นั่น ลองนี่ก็เป็นของผู้นั่นลองปันกันไปเลยเรียบร้อยไปเลย ผู้ใดได้หน่อยก็ ผู้ใดได้หน่อยก็ให้เหลือใจ <laughs> ผู้ใดหลายก็ดีใจ ผู้ใดมีอันสมมุติว่า มีพี่น้องหลายก็เขาบ่เฮ็ดก็เฮาก็เขาก็ปันให้ทั้งเฮาก็เฮ็ดนาของพี่น้องไปนำก็รวมๆเฮาก็ได้หลายหั้นนะ สมมุติว่าพี่น้องไปทำการทำงานกับผู้อยู่เฮ็ดแทนว่าซี่ซะ ก็คือได้หลายนำอันนั้น ผู้ ฮอดผู้ ปันกันเบิด แต่ละหมองแต่ละบอนทุกคน นาตาลีก็มาเป่าแคนมามาเป่าแคนแม่นเป่าแคนนะเป่าแคนเจ็บนั่น หากแต่เพิ่นยังสูบยาอยู่เฮาเลยมาอยู่ทางนี้ทางนี้มาถ่ายคลิปเว้าท่าเพิ่น ถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้เบิ่งเนาะสู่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 ทุกคนเนาะ ความในใจไผก็อยากได้คือกันเนาะทุกคน อยากได้อยากดีเบิดไผก็ได้ ต้องการความดีบ่ว่าเพิ่นบ่ว่าโต บ่ว่าเจ้าบ่ว่าข้อย เนาะทุกคน ไผก็ต้องการความดี คือนาตาลีหั้นแหละต้องการความดีต้องการเงิน นาตาลีก็เคยมีเงินทุกคน เงินนะเขาว่านะทุกคนมันขึ้น ขึ้นล่ะพาวเอา คันว่าจะคือคือพ่อล่าสอนสู่นาตาสอนสู่นาตาลีฟังนั่นเงินมาแล้วพาวเอาเด้อนาตาลีว่าจั่งซั้นคันตัวสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพ่อล่าบอกว่าจั่งซั้นคันว่าสิเฮ็ดเรือนก็เฮ็ดคือพ่อล่าน่ะเงินมาเพิ่นก็พาเอาเฮ็ดเรือนมีบ่มีก็กู้ใช้ยืมใช้เพิ่นน่ะจั่งซั้น เพิ่นก็ติดหนี้ติดสินหลายเด้เพิ่นว่าเพิ่นสอนสู่นาตาลีฟังขอโทษเด้อขอโทษเด้อพ่อล่าได้เว้าขวัญเว้าหน่อยหนึ่งบ่ต้องเว้าหลาย ว่าเพิ่นสมมุติว่าเพิ่นเงินมาแล้วพาเอาหั้นนะ นาตาลีน่ะบ่ได้พาเอาเงินมาน่ะมาเก็บไว้ห่อเก็บไว้โฮมไว้ทุกคนเด้อ บัดนี้น้อเว้า เฮาผัดขวัญ ขวัญเงินมันอะหยัง ดวงเฮาพันดวงพันอะหยังว่าดวงพันบ่ ดวงมันบ่แข็งหั้นนะทุกคนเห็นเงินหลายมาพันดวงอ่อนซั่นซะน้อ อืมช่วงนั้นปัญหาเงินมานทุกคนเอ้ยเว้า เว้าเว้าเว้าแบบนี้ซะ ช่วงนั้นปัญหาเงินมานพอได้อยู่ค้าขายง่ายมือ <coughs> ได้ให้แม่ได้เทื่อละ สองพัน สามพัน บาทยื่นให้แม่ให้พี่ให้น้อง ผัดดวงเฮาบ่ให้เนาะทุกคน เงินหลายผัดดวงบ่มี ถือคนต้มถือคนตั๋วจนเบิดแต่ทุกคน แต่ว่าจื้อไว้จำไว้เด้อทุกคนเลย มีเงินมีคำละพาวเฮ็ดพาวสร้าง อืมอย่าไปดองไว้คือนาตาลี นาตาลีก็ว่าสิเอาเฮือนได้ อิหยังทุกคน อันคือว่า สีเหลืองๆรอดภูมิไม้มื้อนี้วันศีลจะว่าจะอีพอผีทุกคน พู หากแต่ว่าโอ้ยแนมบ่เห็นมันบ่แม่นกล้องอันเขาเจ้าคันกล้อง สี่หมื่น ห้าหมื่น น่ะสิเห็นผู้เหลืองเออเฮ้ออยู่พู้พู้พู้ <coughs> <coughs> ขนาดไอก็ยังสั่น มีเงินน่ะพาวเฮ็ดเด้อทุกคนเด้ออย่าไปดองไว้คือนาตาลีอย่าไปเก็บไว้ เบิด บ่ได้หนึ่งก็แนวหนึ่ง คันสิซื้อรถก็ซื้อคันสิเฮ็ดเรือนก็เฮ็ดคือนาตาลีน่ะว่าสิเฮ็ดเรือนช่วงนั้นผัดว่าบ่เฮ็ดซะผัดมีแนวเป็นไปหั้นบ่ได้เฮ็ด คันแม่นเฮ็ดก็ได้แล้วเรือนน่ะทุกคนเอ้ยได้แล้วเรือนหลังหนึ่งนะ ผัดมารับมาล้อมซ้อมสอยไปแล้วบ่ได้ซะ จังว่าคือพ่อล่าว่าว่านาตาลีมีเงินเอามันทันโลดเงินนั่น เอามันทันเงินบ่ต้องห่วง เฮ็ดโลด มีบ่มีก็ ยุกู้ใส่ยืมใส่สร้างก็สร้างเวียดทุกคนสร้างปุ๊บได้ปรับเวียดน่ะนะทุกคน <coughs> ล้างตีนขึ้นอยู่แล้วได้เวียดน่ะบ่ได้ยากเลยทุกคน หากต่อแถวบ้านสิแน่นหรือสิหนาก็บ่ฮู้เราต้องเบิ่งเราต้องติดตามมันเวียดนะเพราะว่าเขาเจ้าหัวดีเนาะเราต้องเบิ่งนำผู้เขา เราต้องเลาะเบิ่งเลาะชมมันมันอ่าคักๆว่าซั่นซะเวียดนะ นาตาลีก็พาเว้าเพราะทุกคนว่ามันค่ำ เราจากเมืออั่น เรือนตอนนี้เรายังบ่ฮอดเรือนซ้ำ แต่ว่ามาเว้ากันโอ้ย นาตาลีน่ะเสียหัวเสียหลักทุกคนเลยได้เงิน มาแล้วผัดบ่ได้หยัง ได้แต่รถคลิกคันหนึ่งก็ถือเขาลัก เขามาลักเอาในหอในเรือน รถคลิกน่ะก็ซื้อสี่หมื่นบาทพู้นใดซื้อ สี่หมื่นบาทสดๆเลยเฮ็ดหนังสือแล้วเรียบร้อย อัน กับสร้อยบาทหนึ่ง เรียบร้อย ขายเบิด <laughs> ขายเบิดทุกคนขายขายเทื่อละอันเทื่อละอันละขายเทื่อละสลึงสองสลึงเบิดไปสุดท้ายเหลือสลึงเดียวเบิดกับบ่อน บ่ได้หยังบัดนี้นะจะว่าเป็นมนุษย์ชุดสวยเนาะทุกคนโอ้ยนาตาลีโลดเสียดายเงินช่วงนั้นหาเงินมาน หาเงินมาน่ะก็มีราศีทุกคนเลย เออ ยืนยืนอยู่ซื่อก็มีราศีความมีแต่ความงามไผก็อยากเว้าไผก็อยากถาม อ่าหน้าตาก็เกลี้ยงกว้างขาวสะอาดเพราะว่าจั่งซั้น มีราศีจับ หากแต่ว่าต่างแต่บ่ซื้อเสื้อผ้าหน้าแพรทุกคน <coughs> อย่ามาแหบนี่เด้อคอเด้อ เวลาเว้าออกกล้องแล้วแหบ หากเสื้อผ้าหน้าแพรนางน่ะบ่ซื้อทุกคนซื้อแต่แนวอยู่แนวกินได้ เบิดเอาซื่อๆ ฟังเสียงเขียดฮ้องไปนำทุกคน เว้าสู่ฟังนาตาลีเอ็นเว้าสู่ฟังทุกคนเอ้ยก็ขอบคุญคุณหลายเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนที่ยังติดตามที่ยังเบิ่งยังชมนาตาลีบ่ถิ่มบ่ปะอ่าคอมเมนต์ก็หลั่งไหลมาทั้งเช้าทั้งแลงนางก็ได้อกดีใจเอิ้นกินข้าวเอิ้นกินน้ำเบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน คุณยายคุณพี่ <coughs> แล้วก็บ่าวอัน อิหยังแหละเพิ่นก็แนะนำนาตาลีว่า นาตาลีเอ้ยไปกินผักโขมน่ะกินดิบบ่ได้เด้อมัน มันเป็นโทษร้ายแรงว่านะก็ขอบคุญคุณหลายๆเด้อที่แนะนำที่บอกและมีพี่คนหนึ่งเพิ่นก็ว่า อันดูย้อนหลังตลอดบ่ทันจักเทื่อพะนะขอบบุญคุณหลายๆเด้อคันว่าคางานก็บ่เป็นหยังเด้อ ว่างจั่งเบิ่ง ขอบบุญคุณหลายเบิดซุผู้ซุคนที่แนะนำที่ถามเนาะถามเราจั่งซั้นถามจั่งซี้นาลีก็ดีอกดีใจก็บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าสิเกลียดเดะได้ยินยินดีต้อนรับถามได้ทุกคน ถามอายุถามญาติพี่น้องถามเบิดซุผู้ซุคนนะก็เว้าสู่ฟังเบิดเด้อ ไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุญคุณหลายสบายดีบัดนี้ค่ะ งัวมาหม้องเก่าทุกคน อืมดูดขี้เหงื่อดูดขี้ยกขี้เหงื่อ ค่ำเลย มาเป่าพะลืมยา มามา